พาคุณผู้ชมไปดูภาพกันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันก่อนครับเขื่อนนี้ตั้งอยู่แถวแถวบริเวณจังหวัดลพบุรีและก็สระบุรีนะครับอันนี้เป็นภาพมุมสูงสวยงามครับสำหรับเขื่อนแห่งนี้ก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้นะฮะที่ เห็นไกลๆนั่นก็คือพื้นที่ที่อยู่ใต้เขื่อนนั่นเองนะครับตอนนี้ครับปริมาณน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็เพิ่มขึ้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยครับล่าสุดครับพบว่าปริมาณน้ำที่เก็บกักไว้อยู่ในตัวอ่างเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านหนึ่งแสนลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ สิบหกจุดสองหก ครับจากปริมาณที่สามารถกักเก็บได้เก้าร้อยหกสิบล้านลูกบาศก์เมตรตอนนี้มีน้ำไหลลงอ่างอยู่ที่ประมาณสามร้อยเก้าสิบสามลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือคิดเป็นสามสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันโดยประมาณนะครับซึ่งนายอภิรักษ์ศรีกุลวงศ์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์ก็บอกว่าขณะนี้ไม่มีการระบายน้ำลงพื้นที่ท้ายเขื่อนนะครับโดยปิดบานประตูระบายน้ำทั้งหมดเพื่อที่จะกักเก็บน้ำเอาไว้ในช่วงที่มีพายุฝนตกแบบนี้ครับสำหรับปีนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำได้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละห้าสิบสองครับ
เอ่อตั้งแต่หลังจากวันที่สิบแปดนะครับที่ที่พายุโนอึลพัดผ่านเขตลุ่มน้ำป่าสักนะครับบริเวณอำเภอวิเชียรบุรีศรีเทพ ชัยบาดาลนะครับลำสนธิ ปริมาณน้ำที่ไหลลงมาตั้งแต่วันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองณปัจจุบันนี้ปริมาณน้ำไหลลงทั้งหมดเก้าสิบเอ็ดประมาณเก้าสิบเอ็ดล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ เพิ่มจากเดิมณวันที่ วันก่อนวันที่ สิบแปดคือวันที่สิบเจ็ดน้ำปริมาณน้ำที่หกสิบหกล้านเท่านั้นเองนะครับณปัจจุบันก็คืออยู่ที่ร้อย ร้อยห้าสิบหกล้านลูกบาศก์เมตรก็คิดเป็นประมาณเก้าสิบเอ็ดล้านลูกบาศก์เมตรครับที่ที่ประมาณเก้าสิบเอ็ดล้านลูกบาศก์เมตรครับที่ไหลลงทั้งหมดนะครับในช่วงพายุหลังจากพายุพัดผ่านนะครับ
ด้านหนึ่งเนี่ยนะครับส่งผลดีกับเรื่องสถานการณ์น้ำในเขื่อนแต่ว่าอีกด้านหนึ่งครับก็ทำให้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมเหมือนกันนะครับอย่างเช่นที่อำเภอลำสนธิและอำเภอชัยบาดาลนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ทางอำเภอเนี่ยเขายังสั่งให้ชาวบ้านในพื้นที่เฝ้าระวังต่อไปครับในช่วง สามถึงห้า วันนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีมวลน้ำป่าที่ไหลหลากมาจากอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับซึ่งมวลน้ำก้อนนี้จะไหลลงที่ตำบลบัวชุมเพื่อที่จะลงแม่น้ำป่าสักคาดว่าสถานการณ์อาจจะรุนแรงกว่ารอบนี้ก็ทำให้ชาวบ้านตอนนี้เขาก็ยังไม่กล้าที่จะขนข้าวขนของลงจากที่สูงนะครับเพราะว่ากลัวเดี๋ยวจะเก็บหรือว่าอพยพไม่ทันเพราะว่ากลัวว่าจะเกิดความเสียหายมากไปกว่านี้นั่นเองนะครับ